ฮัานพ่อนี่ซื้อฮัานยังเกาะยังบ่มี่ฮั่นบ่พ่อซื้อ,อยังนะพ่อซื้อนาะแม่ได้ซื้อป่านแม่อ่ะพ่อนะฮัานพ่อนะแม่ป่านเดอ้อพี่น้องเดอ้ออยากได้อ่าเสาเฮือนเสาซานอันว่าเสาปูนงามๆพี่น้องแวะไล่เดอ้อพี่น้องเดอ้ออ่าทางพี่แหละพักขยาใต้หรือว่าบ้านหนองสะพี่น้องเอ้ยเสาลักขวัวลักเเคมีเบิดเนาะพ่อเนาะ โดยโดยมาพี่น้องเอ้ยคุ่นเพิ่นมาแล้วพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องก็ลุงเริ่มชาแนลคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องอ่ะช่วงคำคำแรงๆพี่น้องพอดีลุงไปสร้างเสามาให้ครอบครัวของน้องเอิงเฮานี่แหละพี่น้องเพิ่นกลับมาส่งอ่าเทอเลยิปต้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นใส่รถแตกๆมาพี่น้องเลยอ่าสงสัยซีเมนพ่อเพิ่นเนาะอ่ากับลูกน้องเพิ่นอยู่ในใดเนาะก็ ามาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องรถไถหน้าพี่น้องเลยรถไถหน้ายางตามหรือว่าคูโบตา้าในหลักพี่น้องเลยเอ,อ๋ออันนี้คือพ่อเพิ่นมาทรงเนาะมาแล้วมาแล้วพี่น้องเลยมืัอนี้ก็มา,าทีมงานก็มาหลายต่อหลายคนเนาะพี่น้องทีมงานของอบัตรถึงทองก็มาทีมงานบ่ตรแสนเนะานเเนะพี่น้อง บาเล่าสเตอริโอหรือว่าตุนกามาาพี่น้องเลยมาในกลุ่มในกนอยู่มันอีกแล้โดยจะสบายดีเปิดมาทรงเสาซิปต้นมันอีกเบาวโดยพอนี่เลยเลียวนี่เลยพอเลียวนี่เลยอืโดยโดยโดย,โดย อาผุนทางทีมงานพี่น้องเอ้แซ่แซ่มาเลยอ่อ่าอ่ี่ทางนั้นลุงกะนี่แหละกำลังสั่งเสามาอยู่พี่น้องเอ้ลุงกะอะไรเออเอาขอบไปในเลยเจ้าเอาขอบไปในฝั่งนั้นเลยอาพี่ทุนดยเจ้าสบายดีโดยโดยพอดีเสากำลังมาส่งโดย คุณดูเจ้าสบายดีเด้อโอ้หิวเข่าคุณนะทั้งคุณดูเจ้าเอาไว้ใส่หน่อยฟังนั้นหน่เนาะขมขุนเนาะโดยโดยโดยไปเอาเสาลงกันเด้อบรแสนเด้อโดยโดยพี่น้องเอ้ยโอ้ยลุงกับอ่าพจน้าเจ้านายบัดทันเร็วๆซ้ำพี่น้องอีกทางเงี้ยอ้ายพี่นโดยเจ้าสบายดี เคยพ่อกันอีกแล้วว่าพ่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนั้นไปเจาะอยู่บ้านธาตุอีห้างกินข้าวกินน้ำเลยพ่อไอ้กินแล้วเนาะดอยดอยเอาลูกมองนด่นหน่อยเอาลูกมองนั่นมาดอยดอยน้องน้องยางมาเหยียบนี่ก็แห้งแล้วน้องเอ้ย เอาลงปลาไว้มีแหละพ่อเอาลงนี่แหละเจ้าว่าอะไรโอ้ยบนไอ้กองไห้วะเออดอยดอยอันนี้เห็ดข้างหน้าบอเห็นบอน่อยดอยท่งนี้ต้องเห็ดข้างหน้าได้เนี่ยนะข้างหนาท่านี้ข้างหน้าเนาะเขาต้องหรือว่าเจ้าสีหันเอาจมิลาสิปุ๊กเคลื่อนปุ๊กซานสีหันแบบไรหันออกไปสิบ่อไอข้างหนาของว่าที่บอ อาบอกว่าคิดว่าจะมาทันหนามาทังขางสิหน่าคิดว่าจะทันหนามาทังขางสิพอดีดินมันกว้างเขาจะเห็ดแบบทันหนามาังี่นสิชีบง่ามกูหมเนาะเดี๋ยวเขาเล่นเขาเคื่อนเลยเล่นมาทันหนามาสิทั้งนี้มันเป็นขางเคื่อนเขาอยากเห็ดคอกแหวนนะครับอ๋อเดี๋ยวเอาสิตัวนี้เป็นเดินเคื่อนโดยโดยโดยขนาดก็เดินเคื่อนอยู่นี่ก็ได้โดยโดยในกองไฟนลยอ๋อเดี๋ยวจังหวากันเปลี่ยนปรึกษากันเรื่องเคลื่อนหนึ่งซ่านเนาะตอนนี้เขาก็เอาที่มันอันนี้ก่อนพ่อเพิ่นกา อามามีน้ำมีแนงพอไปกินอยู่บ่มีมีอยู่กระติด๋อพุ่นแหละพ่อน้ำไปกินอยู่พุ่น้ะพ่อเด้อโดยโดยอ่าเพราะว่าฮอดเพิ่นบ่เลี้ยงให้เฮาดอกมีแต่สุลามีแต่เฮานี่เลี้ยงเองโดยโดยพ่นแบบนี้แหละเพิ่นก็มาวางไว้วางไว้ได้เนาะหน้าที่เพิ่นมันมีซำนี้เด้วยโดยโดยเจ้าอยู่คุดอยากฝังเจ้ายาวจักเม็ดจากเม็ดกับเรื่องของเจ้าแล้วบ้านนี้นะโดยโดยได้ได้ไ่ยากเนาะว่าจะมาเป็นของเฮาแล้วอ่าพี่น้องเอลยบ้านนี่ก็บ่มีโจดบ่มีขโมยแล้วว่าเนาะพ่อเนาะสิมาลักเสาเนาะ <laughs> <laughs> มาหลักเอาเสากันกบวบาตี้เนาะ <c oughs> โอ้ยแบกได้กับบา่าวได้พี่น้องเลยเอารถหุ่นไหนมาเอากระเทียวเดียวเท่านั้นนี่นะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นกแบบ่าวถึงเนาะเขากับบ่วได้น,นี่พี่น้องไอ้บอมี่หรอกพี่น้องพันกัสิมบัวจะจืดจะดำใส่กันเนาะบบแมนอ่าโดยโดยโดยอ่าทุ่มห่อนโดยอันนี้นี่ยทั้งพ่อเพิน่นทั้งแม่เพิ่นว่า อ่สามมือมาส่งเธอหนึ่งพอดีเลยเจ้าก็ะเทือเธอละสิบต้นเนี่ยสินาไปสินาเอากระเทือนมือละสิบมือละสิบมือละสิบโดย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 มือละสิบต้นสิบต้นนี่างเงี้ยอ่าพนวิธีว่างของเพิ่นก็แบบนี้เนาะบ่ลบหรือว่าพ่ออย่าให้ลูกให้เต้าขึ้นน้อยๆบางทีตกลงมาทับแข้งทับขาพอแห้งอย่างเงี้ยโดยโดยยันนิดน้อยขึ้นนะนะเจ้าโดยอืมขันเล็กน้อยขึ้นเนี่ยมันสีอันนี้โดย ยันมันพริกกันนะไอเฮายันมันพริกมันยันพี่น้อยพริกยันอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละโอ้ยขอบใจหลายๆเจ้าออืพี่น้องเลยพ่อนี่คือบลงทุนอันซื้อเสาลอจากซีหาเสาพุ่น้องพ่อซ <laughs> ื้อเสาลอจากซีหาเสาโดมันจังไยต่อไปมันเพื่อพี่เพื่อนอ้องเพื่อนโอ้ยอยากได้ อันนี้ก็คือเสามิตีนฉันแบบบูมิตีนกะอ่าซิมีอยู่เห็นว่าแต่ว่ามันเราต้องเอาเสามิตีนนี่แหละเพราะมันฝังง่ายน้อยๆเนาะแบบเราตั้งตัดตีนเสามันเที่ยงเลยเราก็ตั้งใส่ตั้งใส่ตั้งใส่ย้ายไปเลยเลยก็มีปูนมีนั่นเราก็เทลงเลยโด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 ยอ๋อที่มันนี่เลยเนาะพ่อพันวิธีวิธีที่เอาเสามานนี่ อ่คือเอาถอนกล้วยห้องนี่สาเหตุในย่านมันแตกเป็นมะพร้าวอคือย่านมันแตกพี่น้องปุ่นทางปุ่นกับไม้เลยเราแก้น้าเหมือนยองไงทางบัดทางมวนจักจักจักทางหน่อยสิบทางสิบทางนี่บอกมันบะพร้เราก็ะชิซอยอีกเราอ๋อโดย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 เรขอน้ำจิตน้ำใจน้ำใจบ้านถึงนี่ได้โดยโดยโดยคับมาอ่ะบัดนี้แห้คักได้น้อยสิเป็นมาเป็นลูกบ้านเพื่อนเนาะ กระสิ่งใหญ่สมุนุคว่มมาอยู่ในบ้านนี่มาวันนี้เนาะโดยยยานี่แหละโดผักเนื้อผักตูนในเนื้อพ่อเด้อโดยต่อไปกระซิได้ปั๊บเป็นลูกเป็นหลานด้านนี่แหละบ้านนี้โดยบ้านหนองสะเนาะบ้านพักขยาใต้โดยโอ้บอกอีกอย่างหนึ่งกับบ้านพักขยาใต้อ่าซื้อฮะ่าบ้านฮ่านพ่อนี่ยซื้อฮ่านยังก็ยังมูมี่ฮ่านบ่พ่อซื้อยังพ่อซื้อนาแม่ดิแม่อ่าพ่อนะฮ่านพ่อนะแม่ป่านเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ เาสาเฮือนเสาสั้นอันว่าเสาปูนงามๆพี่น้องแวะยไลเด้อพี่น้องเดออ้อนาทางพี่แหละพักญาใต้หรือว่าบ้านหนองสะพี่น้องเลยเ<ด>สาลักขัวลวักเคมีเบิดเนาะพ่อเนาะโดยโดยพ่อพันอาคันใกล้เนี่ยพ่อพันกับไปทรงเองถ้าไกลบ้านเนี่ยพันกับอ่าไล่สูงขึ้นอีกไล่ไล่ไล่เลดขึ้นอีกแมนกระบบกบ่แปลกดยอันนี้ก็คือ คันเท้าโบได้เพิ่มคันน้ำม,มันกำไรมันก็นหายไปเบิด,ดชัมม่วโมงนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยมายังมกกันก็ขึ้นโดยเป็นเงินบาทเบิดเงินกีบทามันด้อโดยโดยก็ยว่าง่ายก็คือแบบว่ามันมันราคามันสูงขนาดค่าอิฐค่าปูนค่านู่นค่านี่มันทุกอย่างมันแพงเบิดพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบว่าอ่าอันนี้น้อยหน่อยเนาะทางพี่กับอ่าพนกำลังเจาะน้ำพิ่นมาแต่ะแจกมุ้งเนาะพนมาตั้งแต่ Công an cầu môn này. Ba tờ cầu môn. Rồi. Ồ. Oh, rồi, môn. cả ma 11:00 mà ở phòng đó. Mua hải sản chín. Rồi rồi rồi. Cảm ơn cô tăng vào tiếng, ừ. tiếng đó. Rồi rồi, rồi rồi rồi. Rồi. Thằng năm thằng này. Hay đồ hay nùng hay lan. Rồi. Rồi. À. Bỏ phần mà xuống. Ít 20, 20, 20, โดยอันน <m> <'re> ี้พ uh, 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 uh. uh, uh, ่อแก่หนามแกน้าโดยพ่อสบายดีโดยอันนี้พ uh, ่อหน่อยที Comic ่ว <après> ่าอ่ะส <No. S 2> ีเอาเสาหายังไม่ให้พ่อขออนุญาตในเจ้าม่หนีในเจ้าโดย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 อ่าโดยเจ้าอ่าโดยอันพ่อท่านนี้ยินทั้งน้องหน่อยเพิ่นว่าอ่ะให้พ่อจัดการเรื่องเสาไม้เสาดินไเสาอันว่าเสาดักเสาไฟนะลูกทุกษาเขาเราขาได้หาเนี่ย ันเงินทัานตายหมดเลยโอ้เงินบาทมันเป็นสูงอีกแล้วคันโมเมนต์คามาเอาตีเองสิเป็นแก่นนี่เป็นแก่นนี่ไม่เฉพาะวาไม่แดงเนาะไม่แดงไม่จิกไม่หังหรือว่าไม่แต้นี่หกเมตรนี่เพิิ่นคดพันปลายพันเท่าไรไม่บอกพันปลายจไกเท่าไหร่ปลายของชาลผลโดยเขาคิดตีเป็นเงินกี่เพราะใ่เฉพาะพันหนึ่งนะฮะโดยนั่นแหละจะ่าคันพันปลายนี่มันประมาณราคาเท่าไรพิ่นเอ้า อัพหนอ้าวจริงสิเข้าสิอะอเม็ดเม็ดละแสนไปโดยโดยโดยเม็ดแสนแสนหกหกเม็ดหกแสนแลวที่พี่อมเข้ามาวกมือจัก่อนเลโดยโดยเพราะว่าเขาเป็นูปาจะขามันงามได้โดยรึกษาได, Pokémon, wow. ด้ก็ได and yes, oh, ้ไ้ัหาก่ยหไมแพงม่ แพงบรแพงแพง่่เกรเขาเป็นผู้เหตุเขาเป็นผู้เหตุใครลรบ่เนี่บอกันได้เนาะกันเองกนเขาประเดี๋ไวเขาเรื่องเงินด้วเขาเขาเรื่องเงินหรือว่าเจ้าหาจั้นหาบ้านหนองพุงผุมีบ่เอารถไทยแต่พ่อแม่แต่พ่อนน้ำจิ้นน้ำใจนี่นะปีงไก่ซีโน่ล่ เส้นน้ำได้นี่เจ้าอยู่แล้วแส้มาให้12เสาร์หาปลาโรดขาจะไปแก้ให้น้ำมันก๋อยลวพ่อก็ทำงานไอพ่อเป็นไปแก้ให้มองไงว่าด้นที่ดินใจเขานี่แหละนีำลายขวดหนึ่งน้ำมันถนนกระฟอข๋อยละพ่อที่ชนนี่ใส่กันเยาหมองไงว่าเจ้าไปหาโล่เบิองทั้งหนองพุ่งนะครับแต่ทั้งนั้นมันปลาจิกปลาแดงได้ลายอยู่แล้ยะนา่นทั้งนั่นลายอยู่ลายอยู่ให้เพิ่นปาดให้เขาเป็นซีเรียมนะเจ้าไปสั่งมาเลยก็เจ้ากะตีว่าเอาคันมามันแพงแห้ง อ่าเจ้าก็บว่าเชาบบเสาละหาแสนฮกแมนหาแสนได้บ่อจะไอ้ก็สซให้เพิ่มยุกกะห้ค่าน้ำมันพอเพิ่นไปแก่รถแกอันนี้หรือว่าเจ้าอ่ะต่อถือทรายแห้งดีเนาะอ่าทางนั้นทั้งสีไล่แต่มันมีมีผู้แก่คอยนี่สิแใช่แก่ไนรอพ่อจะได้อ๋อโดยพ่อพ่อกับน้องน้อยนี่หู้จักกันมาดนแล้วบ่อคอยยังช่เนาะโดยเพิ่นไปอยู่เพิ่นแวะอยู่เรื่อยเด้อ๋อซื้อเบสซื้อไก่นเราซื้อเบสซื้อไก่น้ำพ่อ เดี๋ยวเขาถามในครอบครัวเฮือนซ่านพ่อจังไหนเนาะพ่อมีอย่างมีกินอยู่บ่ก็เป็นเคยสู่พิ่นนอหรือบ้านของเราจะพูดและู่บ้านบรรณานิ์บรรณาธิ์บรรณาธิ์บรรณาธิ์นี่มอดบ่รณาธิ์นั่นว่าบรรณาธิ์ในแร็กซ์ฮุกโดยโดยบรรณาธิรักซุกหนึ่งูกฮู้ยู่ฮู้ยู่อ๋อบรราธิรักซุกนี่เนาะใกล้บ้านเขาหนิใกล้เชโนนี่ิโอ้เป็นเคยสู่อยู่นี่หลายปีแหละชาปีแล้วโดยโดยโดยพ่อเป็นคนบรรณาธิ์แต่ที่นี่ เดี๋วันที่นี้เดี๋ยวให้นาตาก้าเพราะมาสู่เมี่ยขาองเมียเห็นแล้วมาสู่เมีย่ยอยู่บ้านนองสะพะกัญญาเนอะมาสู่อยู่พี่เนาะโดยโดยโดยเดี๋ยวก็หูจักกับทาน้อยซื้อเป็ดซื้อไก่มามาเลยก็เบลาไอ้ทองร้อนย่างบวกไก่บางเนแถวขายปลาไอ้นี่ซื้อยังเกาะซื้อร้อนซื้อร้อนเนาะโดยโดยโดยมีเบะใครสิเคยขายไอ้เบะตุกสี่แสน โดยโดยโต๊ะแปดเส้อแล้วขายนะครับท่าเห็นใจกันเหยยาดดแพงกันเลยโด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 ยเขาถูกโดยโดยเาคันันว่าจังไหนนะพี่น้องเคันว่าว่าเรื่องมาฟังนักพูนักนลุงกับบดงบเลยม่มาละคันว่าคันผู้ใหญ่เพื่อนหรือว่าอย่างในเดียวลุงสี่ถามเพื่อนอีกคนนึงเนาะคัว่า เพิ่งยังให้แปลว่ามาซอยเหื่อเบาแห้งกต่ลุงกระสิมาจ้างไอ้ทองร้อนซอยกันมาจับมายูซอยกันเนาะเพราะว่ามันลองเท่อกันให้อ้ายพิ่นมีอาชีพพอได้ไปชื่ออยากชื้อกินซู่ลูกซู่เต้ากินเพราะญาตินั้นมีลูกเจ็ดคนนะมีสองสองคนมีเหรีมันน้ำ่นอยู่มีเหรีมีคดหลานหลานด้วยเหรียเหรียญลูกของหลานลูกของหลาน เลี้ยงหลานเลยมาเลี้ยงลูกของหลานอีกเลยอ๋อแบบว่าพ่อนี่ลูกลูกลูกนี่มีลูกชายลูกสาวลูกชายสองคนลูกชายสองคนสำนันโดยสามแล้วก็ต้องลูกทิดเมียมาด้ยเอาเงินให้ห้าอ๋อสำนึกจะคล้องอะไรโดยโดยโดยสามชายสามชายแล้วก็เลนผู้ยงเป็นผู้หญิงเองเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกของหลานโดยก็เป็นทุกวัาตะม้วนอยู่ตอนนี้จากชีวิตก็ห้าหกแล้วเนาะแล้วก็เมียพน้อย แต่ก็เลนแล้วก็ไม่เท่าอ๋อหาชีวิตบ่กแล้ยู่ทน่าไดยอันนี้เจ้าอยู่ทน่าบ่โดยอืมยูเทนาโดยโดยได้ได้ยังเมื่อกินแรงแน่มาหนิได้ยังได้ยังเมื่อกินแรงกะแกงเฮ็ดแกงยังไงเฮ็ดเฮ็ยังก็เลยแกงมักกินยังเอ้าถามมามักกินยังแบบมามักกินยังมากินเข่ากินอะมากินยังได้ทุกอย่างขหน่อยได้ได้ทุกอย่างโดยกินยังก็แล้วก็ได้ดอกโดยแบบในบ้านนั่นยังนี่แบบแบบแบบมีแบบ นแนวเจ้าอยากบอกไปว่านี่นะแบบอยากกินยังแบบแบบเนี่ยเสแซ่บเนีเจ้าของทีี่ทิมักขนาดโดยอยากซีสต์ชุดบ่สรอยจงซอยจุ่เด่นยากอยู่ว่าขึ้น้องอึ้งนี่ธรรมดาเนาะแต่กินได้ไม่กินแต่ปุ๊กยังโน้แต่เพ right. yup. ือกากินได้ทำาใอ๋อโดยโดยโดยโมเลีเรียดมันเล่ากินเขาหน่อยนะโดยโดยโดยเรื่องกินยังก็แล้วแล้วไปอืมผิดกับมีนั่งกินกัใจมาซอยครอบครัวบรองเอึ้งเนาะเจ้าไอ่พ่อเนี่ยเคยเป็นทหารโดยจักปีมาอยู่ ได้กาไปสมัครกับปีสองปีแล้วกัออกอกไปปัญหาโดยออกออกปัญหาสัมปทานสองสมักเมืองสองเขียวโดยอันที่มาไหนเมียไม่ห่างนี่เป็นผู้ว่าใจ้อยๆเลยบอกมามาห่างมาไหนแล้วอ๋อกระห่างมาไหนแล้วโอ้ยพี่น้องเลยต่างคนต่างห่างไปพูดกันได้เมียกันไป็นมทอง g ลงแจ้งกันโอ้เคยได้เมียมาแล้วบ๊อบพื้น่ายาล่างมาที่พูดแล้วจะมาตูดสาวพักขยัน โดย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 แต่ลกวะบ่ลูป็นคนฮ่ายู่ป่ะโดยเนนี่ยางกัอยู่พุ่นบ่มีบ่บ่ได้ลูกไม่เต่าต่อกันบ่มีพันธะต่อกันเจัาว่าพ่อบ่ได้ตูดเพิ่นมาจักตูดมันก็แบบเซตเลยพวกเขากันอ๋อโดยโดยว่า่ไงวะโดยว่าไงวาอยู่พุ่นว่ายก็คืออ่าบุญวัสนามันมีซ้ำกันน้ำกันซ้ำนั่นเนาะสี่ปีบ่ได้เอาคนนั้นนะโดยแล้วกับมันอ่าลูกเต่าบ่มี ก็เลยแบบว่าเอาอยากได้ลูกได้เตัาเป็นสั่งเป็นครอบเป็นครัวเจ็บไข่ได้พญาャดมาพอเลยมีลูกเบิ่งลูกแย่งเนาะพ่อเนาะก็เลยบ่ได้บ่ได้ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้าอ่าต่างคนต่างอ่าไปแต่ว่ากันยังโอ้โดยอะไรประเภทพ่อมากกับมาม่พี่ก็ได้ลูกเนาะมาพี่แรกกัน ได้โู้ตแล้วบังเลยก็สองเลยพี่ได้ฟี่เลยแหละหนเลยผอ้เก่งคือเราคือเราอยู่อยู่หน้าเลี้ยงยังเดินในยุทธ์หน้าเลี้ยงแบ้เลี้ยงไก่เลี้ยงว่า ได้ดอกาโตโตโอ้ยโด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 ยเฮาอย่ได้้นเฮาเอาน้เหมือนายโน้้ได้ใจใจแล้วพราะพได้เนี่ยงปาโดยโดยโดพอได้งปนี่สงแลวลูกนี่ยังบ่ได้แต่งงานจกคนเลยบ่าวยังสามทรายนี่ยังอยู่นําเลยอยู่นอ๋อช่องสองคนนั่นอยู่ไทยสองนงานไปบวช เรียนเช่นานอยู่นครพนมผู้ไปทำงานอยู่พุ่นไทยอยู่พุ่นอ๋ออันนี้นี่เพิ่นเพิ่นบวชเป็นเป็นจัวไปข้ามไปข้ามไปอยู่นครพนมไปศึกษาอยู่พุ่นเนาะเรียนประถมคำช้อนโอ้แล้วมาที่นี่เลยกะอ่าผู้นึงเนี่ยเข้าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพโดยบลาณปุราเนี่ยอยู่น้ำพ่อกับเหรียญหน่อยผู้นึงโดยอีหล่าก้าแพงอยู่นานอ๋อโดยโดยโดยเจ้าเจ้าเจ้า แถาแน่อยู่แล้วแถวมันก็ไปปวดดูวัดโดยโดยโดยมีขนมเมื่อตอนร้านแล้วปอปูมี่เโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเดี๋ยวลุงเสี่ยวเงินพ่อได้ไปซื้ออันว่าของผักของต้นร้านพี่น้องเอ้ยเพิ่อนเพื่อนอว่าง่ายว่าเพิ่อนมีน้ำจิตน้ำใจต่อครอบครัวของเอื้องว่าง่ายก็เห็นมาแต่ลุงมาเห็นมาแต่เพิ่อนมาแต่ตอนแรกแต่แกน้ำแกนายมา ແນ່ເຫ yeah, yeah, yeah. eh ັນແລ້ວໂອນ້ຳກິດນ້ຳໃຈງາມบ่ງ່າຍຊ້າກະຄົນເຮົາປັກຜູ້ດຽວເດຂຶ Guys, ້ນມາຕານ້ອງແລ້ວກະສ້າງວ່າຊ້າໂດຍເມື່ອເອົຈັดูดນ້ຳดูดດเดี๋ยวນີบ่เอาจักวຈນມบ่ວພິນຊາ ลุงมาแล้วไปจได้แล้วไปโดนโนหนึ่ให้เพ่อนกับใสน้ำมันจักกัแลโนโด่จ่จาจาจ่าจ้ไปเหตุกาเหตุการังไหผมเงินเจอได้นะไปเจอแ่แล้วล่ะื้อทององร้อนไอ้ทองร้อนไอทองร้อนชื่อร้อนชื่อร้อนเนาะอะ นักร้องมาสิว่าอยู่ว่าโอ้นักร้องสมัยเก่าดังไงพี่น้องเลยลุงเกิดรุ่นยกยกหลังหลังด้วยร้อนละลานี่ยรอนไอร้อนเนาะไอร้อนเนาะบ่าภาษาบ้านเฮาอาขอญาตินี่ตอนนี้อายุจักปีเฉาะเกิดพักอร่อยเจ็ดสิบสามปีเลยเจ็ดสิบสามห้าสิบเอาห้าสิบปีเต็มเลยห้าสิบเต็มเลยสี่ห่างกับลุงอยู่ประมาณอยู่สิบหกปีเป็นอายเป็นอายสิบหกปีเป็นอายเฮา โอ้ไล่เติบยู่ลายเติบด้วยสามปีแมนห้าสิบปีแมนห้าสิบปีตอนนี้มันเป็นอ่าเซาสามเนาะเซาสามแมนแหละแมนแมนด้วยด้วยตอนไปพันธะนี่กอ่าไปเฮดเดี๋ยวไดนไปไปท่านมอท่านมอที่แบบว่าเพิ่นเกิดสงครามแต่อ่าอัตอนนั้นเพาะทำบ้านฮะโดยท่านแต่บริไปตอนสมัคร มาในขาบรน tha ยังได้ายชันทองหลงแจ้งโอ้โดยโดยโดยรอบรอบของพันีงลกโอ้แต่การดมียอ้กับเขา้พูีหากระกหากรเจ็ดอย่นโอโดยโดยโดยออกเลยไปเอาไปเอามาอะไรกัมาเป็นอาเส้าไฮเส้าน้านะพ่อเนาะพ่อแหละพ่อวัยรุ่ไปดลูกเต้าก็แลเพิ่นดเพิ่นอืมเรียนแกนนลูกเอ้ยจับบอกูดคุยโทษะ่อยอาบอง่ายกับถือว่าเพิ่น ยังไม่นี้เลยพี่น้องเลยลูกชายเพิ่นไปบวชเด้หนึ่งมาเนี่อนาคตบ่แน่บางเทื่ออ่าสิมีคนทำหน้าถือตาพ่อแม่กัสบายไปนะมองง่ายกัสบายขึ้นยังสบายทั้งกินทั้งใจไปไทยไปไทยเหตุหน้าแล้วเป็นทุกโดยแต่ว่าไฮน่าตะก้านี่อ่าหลายพ่อๆลายอยู่บ่พอได้เหตุที่พอได้หลายแล้วพันไห้กับมุ่นพันเลยเนยนั่นแหละจังหวะพอพออยู่พอกินอยู่เนาะโดยอ่าหลัานได้ทาัง่ายแล้ว โดยโดยโดยเอ้าสจ้าเจ้าวหาบางกอนพี่เราอะไรรุ่งอะไรจุกจุกชายจุกครัวอะไรก็โย่ตู้ไปตู้มากกับโย่เนาะวัดสิว่าว่าบ่ไห้กับคือได้บอกว่าเสี่ยงเงินให้หลานเลนเล่าน่อยเมื่อตอนอยู่มาพระให้แล้วก็ไปทำงานลูกสาวหลานสาว่าเนั่นน่ะเลนอันนั้นร้านสช้าอันไปหลานเช้าเพิ่นไปเพิ่นไปเพิ่นไปอันกับผัวกับยังเพิ่นว่าเขาควบว่าแยกกันแล้วก็ไปแยกกันแบบไร้ระยาล่างกันยาาง ยาล่างกันอ๋อโดยโดยเพิ่นเป็นคนบ้านในหลานสาวนะบ้านอะไรทึ่งโอ้ล้านอะลูกของน้องนาบ่าวพึงแบบแบบกองเมียอ๋อโดยโดยแบบไงว่าลูกน้องชายมีตังเมียโดยอ๋อเอ้าเป็นว่าแบบให้เมื่อยเพิ่นในการอ่าฮอนเล่ Chai, rồi, sư mưa phạc rồi, cả đây. Chào, rồi. Mưa phạc rồi. Cả đây. sư mỡ phạc cũng được, chào sưu mỡ phạc cũng nghe oh đôi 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 nó Rồi, đúng rồi, đôi Rồi, đôi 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 Rồi, đôi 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 một một sau lấy khẩu một leng, đỡ luôn rồi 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 chào rồi chào cái à. nè, nó nó rồi anh rồi rồi เรียกการงานให้ลุกไว้โอ้ยซาถุพี่น้องเลยอาัุเจ้เป็นนายกันโอ้ยเจ้านาย่เปารเปลน่องเปารอยากเป็นเจ้านายปลูกเป้าไม้อยากปลุกปลูกเป้าไม้ปดไลน์ดแชร์ลงลุงเเซนแอลดยดดดโอเคโอเคเจ้าสบายดีเดินหน่อยเดินเจ้าเจ้าเจโอเคโอเคเจ้า ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นมาส่งอ่าอิฐสรงปูนโอ้เห็นบอกผิดบอกถีกแล้วส่งเสาปูนพี่น้องเอ้ยอ่าก็สร้างมาเจ็ดสิบต้นเนาะเพิ่นก็มาส่งหาแต่มาส่งอ่สิบต้นเพราะว่าเพิ่นเดารอบบท่านนะครับผมอ่าทางย่านผ้าลงกนตกเนาะพี่น้องเพิ่นกับคอยรอไปเพิ่นกับสิแล้วแต่ประมาณว่าเพิ่นรอได้สิบต้นคือสิมาส่งตลอดเนาะพี่น้องพอดีนะเห็นทางน้อง อ่าน้อยครับน้องอึ่นเพิ่นให้เพิ่น,พนคอยเฮ็ดไปมือ่อละสิบต้นส้าต้นไปเนาะพี่นอนะ้องเนาะมาหลายกะเฮ็ดบ่ทันหรอกเพราะว่าลุงกะอ่างบป,ประมาณเนาะพี่น้องทางอันว่าอ่าสิเทเสานี่กะยังบ่มีพี่น้องเลยอ่ายังเหลือเงินอยู่2,000บาทเนะาะจักสิได้ซ้ำใด้ปูนก็จักสิได้จักสอบเนาะพี่น้องสอบนึงกะโอ้ 6, 70, ยหกเจ็ดสิบพันอะไพี่นอ้องเลยเุมื้อนี้ก็ได้อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นกะอ่าเดี๋ยวลุงสิปรึกษากับผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้อง อาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะลุงกระโคขอบุญ,ขอบ,ญขอบคุณทางป้านาเด้อที่ลุงให้อ่าให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้ป้าเนาะจังไลยกระโคให้ป้าอ่ามีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อป้าเด้อเฮ็ดธุรกิจการงานอย่างอยู่กระโคให้ลำให้รวยอ่าในครอบในครัวเฮือนซ่านกระโคให้มีแต่ความสุขความเจริญลังไหลเข้ามาหาครอบครัวเฮือนซ่านป้าเด้อสิ่งสำคัญเนาะป้าเนาะเฮ็ดธุรกิจการงานอย่างอยู่กระโคให้จับได้ขายมานัน มีแต่กำไรไมีแต่เงินแต่ทองอเงินไหลน้องทองไหลมากได้ปาเด้ความสุขจบมีแต่ในครอบในทัวเงินซ้านปาะตลอดไปสำหรับคลิปนี้เนาะลุงกาขอ,อก่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องเบริร์สุขุ่สุข,ขนขอขอบุญขอบุญเอฟซระวังในประเทศและก็ต่างประเทศนอกเพียงเน,นาะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจตุงเทอมชาแนลไปแล้วพี่น้องบา,บาย